สวัสดีค่ะ พบกันวันดีๆนะคะ ที่นี่ค่ะที่คุณติ๊กรถบ้านสวยอีกเช่นเคยนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้นะคะ เรามาพบกันก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์มือสองดีๆ มานำเสนออีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ กับราคาเริ่มต้นไม่แพงแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผ่อนต่อเดือนไม่แพงมากนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะะ มาพบกันค่ะกับเจ้ากระบะพันแกร่งของเรานะคะกับ Ford Ranger นะคะ ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ตัวนี้นะคะปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นตัวแคปเปิดได้แล้วนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องเบนซินค่ะ ติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะ รับประกันว่าประหยัดสุดๆกันเลยทีเดียวเชียวค่ะสำหรับใครที่กำลังหาไว้ใช้งานแบบต้นทุนน้อยแล้วก็กำไรเหลือเยอะแน่นอนต้องคันนี้เลยค่ะ Ford Ranger ของเราค่ะ มาดูด้านหน้ากันค่ะ อ่าด้านหน้านะคะมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ สีดำนะคะ แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้านะคะ เป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ ตัวนี้นะคะ สีขาวเดิมจากโรงงานนะคะ สวยใสไร้มลทินอีกเช่นเคยค่ะ ไม่เคยทำสี เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ไม่เคยชนมาแต่อย่างใดนะคะ มาพร้อมกับล้อกระทะนะคะ นี่ค่ะล้อกระทะ สิบหก ค่ะ พร้อมกับยางนะคะ ดอกหนาๆแน่นๆ ใช้กันยาวๆค่ะ กับยาง Maxxis All Terrain นะคะ พร้อมลุยพร้อมบรรทุกกันเลยทีเดียวเชียวจ้า บอกเลยว่าใครหาอยู่ห้ามพลาดค่ะ ตัวนี้อาดูด้านท้ายกันนะคะ ดูรอบๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในค่ะ สวยใสค่ะ พร้อมขับประหยัด สุดๆเลยนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงนะคะ มาใช้รถที่มีเชื้อเพลิงทางเลือกอย่างเ เครื่องเบนซินกันค่ะ มาดูด้านในกันค่ะ ภายในนะคะเป็นสีดำค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจกมือหมุนนะคะ อ่าภายในนะคะ นี่เลยค่ะ เบาะนะคะเดิมเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ตัวนี้นะคะหุ้มเบาะใส่หุ้มเบาะมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่เปื้อนง่ายดูแลรักษาง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่บอกค่ะตัวนี้นะคะเป็นแคปเปิดได้ค่ะ แคปเปิดได้ กว้างมากนะคะ ตัวนี้สะดวกสบายมากดูคอนโซลด้านในนะคะ ตัวนี้พวงมาลัย power นะคะ มาพร้อมกับ Airbag สองใบนะคะ ฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ หน้าปัดนะคะ สวยงามกันเลยทีเดียวเชียวค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ใส่ ซี ดี ได้หนึ่งแผ่นค่ะ แล้วก็เพิ่มช่อง ยู เอส บี มาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ออกแบบดีไซน์มานะคะ ให้มีเป็นตัวหน้าจอ เอ่อเขาเรียกอะไรไม่เอ่อหน้าจอดิจิตอลนะคะ สีฟ้านะคะ บอกวันเดือนปีเวลาค่ะ แล้วก็บอกคลื่นวิทยุนะคะ อ่านี่นะคะ แอร์แบ็กอีกหนึ่งใบนะคะตัวนี้ มาพร้อมกับเกียร์นะคะห้า speed ค่ะ มาดูไมล์กันจ้า ตัวนี้ไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ด กิโลเท่านั้นนะคะเฉลี่ยต่อปีนะคะใช้น้อยมากๆค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะคะ มาดูเครื่องยนต์กันนะคะ มาดูห้องเครื่องกันนะแล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูค่ะให้ฟังเสียงกันนะคะ ใครหาอยู่ห้ามพลาดนะบอกเลยคันนี้ไม่แพงแล้วก็ผ่อนต่อเดือนไม่แรงมากด้วยอ่ะดูห้องเครื่องกันค่ะ ห้องเครื่องสวยนะคะไม่เคยชนค่ะไม่เคยทำสีนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องได้เลยค่ะ อ่าดูฝากระโปรงนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ อันนี้ติดเครื่องยนต์แล้วนะคะเครื่องเอ่อนิ่งมากนะคะเครื่องเงียบนะคะไม่มีเสียงเคกแต่อย่างใดค่ะ ใครที่หาอยู่ห้ามพลาดนะคะตัวนี้นะคะกับ Ford Ranger ปี สองพันสิบสาม ตัวแคปเปิดได้แล้วนะคะ ไว้ใช้งานรับประกันได้ว่าเออสวย และที่สำคัญประหยัดนะคะกำไรเลยเยอะต้นทุนน้อยค่ะตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอ่อเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันเลยนะคะ แล้วก็ผ่อนต่อเดือนแค่เพียง ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่หากระบะไว้ใช้งานนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะเป็นอีกหนึ่งคันดีๆนะคะที่นำเสนอค่ะกับเจ้า Ford Ranger สายพันธุ์แกร่งนะคะปี สองพันสิบสาม นะคะ ใครสนใจนะคะก็มาชมตัวจริงแล้วก็ทดลองขับได้ค่ะที่ร้านคุณติ๊กรถบ้านสวยลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็คนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะสำหรับการทำคลิปมือสองดีๆค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับเรื่องราวรถยนต์มือสองค่ะบ๊ายบาย